ถึงแล้วร้าน
ตอนนี้เราถึงร้านยูไดแล้วนะคะ เดี๋ยวรอพี่สาวอีกคนหนึ่งเราจะมากินด้วยกัน
ลึกลับมากตอนแรกทางเข้ามาคือแบบเหมือนเป็นในซอยเปลี่ยวเลย
ร้านอยู่ในซอยนิดนึง
ใช่
ตอนนี้เรามาลอง่
นี ยูได
กดปุ่มนั้นสองที
ผม
ปุ่มดำ มันจะล็อกกลับมา มันจะล็อกหน้าจอกลับมาให้ตรง แค่นั้นเอง
อ๋อ
เวลามันเซ็นเซอร์มันไม่จับเนี้ยมันจะถ่ายไปที่อื่นเราต้องกดหน้าจอปักปักปักสอง
อ่า
โอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างในร้านกันเนาะ
ไปกัน มันงอไงอ่ะ
มันไม่ตรงไงมันไม่เต็มล็อกเงี้ย มันจับหน้าตัวนุ่น
เออ
มากิน
จับหน้า
เดี๋ยวรอกิน
ถ้าสองอันนี้คือไม่จับหน้าหรอ
จับแต่ตอนเนี้ยจับหน้าถ้าไม่เอาจับหน้าต้องเอาจับหน้าออก คลิปนี้ใช้ไม่ได้ต้องได้ลบ กดปิดเลย
เฮ้ยไม่ใช่
ไหน เป็นไง พามากินของอร่อย
ตั้งตัวไม่ทันเลย
นี่อันนี้คือเมนูนะคะแบบ ฉ่ำมาก ดูหน่อย นี่ค่ะ จัดเต็มมาก วันนี้เรากินเซต999นะคะ999 บาท ขอโทษที ของกินเยอะอยู่นะ ส่วนมากก็จะพรีเมียมทั้งนั้นเลย ตอนนี้เดี๋ยวเรารอพี่เราก่อน
ตัวไม่สั่งอันนั้นน่ะปลาหมึกที่ตัวชอบสั่งอ่ะ
ปลาหมึกเดี๋ยวเราเขากำลังจะสั่งแล้วเมื่อกี้เขารีบ
ลืมนะ
เดี๋ยวค่อยดูก็ได้ไม่ต้องรีบเดี๋ยวเราไปกินแซลมอนรอก่อน
ใช่
นะเดี๋ยวมารอดูอาหารกันแซลมอนดองค่ะ กุ้งดอง อันนี้เป็นรวมเนื้อนะคะ เตามาแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาย่างเนื้อเนาะเดี๋ยวรอของครบอีกนิดนึง
ตอนเหมือน feel แบบยำกิมจิอะไรเงี้ย
แซลมอนดอง อร่อย น้องจิ้มน้ำจิ้มด้วยนะ
จะสุกเกินแล้วว่ะ
ไม่ต้องสุกไม่ต้องสุก
ดิบดิบตักอยู่
ความหิวเป็นเหตุละ เอาไม่กินก่อนละ เฮ้ยอันนี้เนื้ออะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าสั่งมารวมๆกัน
เป็นเซตมาเลย แล้วโชยุไหม อันนี้โชยุนะ
อ่ะ
แล้วก็ส่วน
ขอเกลือเขาได้ไหมอ้วน
อันนี้เป็นน้ำจิ้ม
ขอเกลือได้ไหมคะ
โชยุต้องเกลือจริง
ชอบกินเนื้อกับเกลืออร่อย มีสามรสด้วย
อร่อย น้ำจิ้มนี่อร่อย
แล้วต้องมากินกับเกลือมันอร่อย น่ากินมากโอ้โห my god ฉ่ำไม่ไหว หอยนางรมสิ ว้าวแต่ของน่ากิน อร่อยไหม
อร่อยนะ อืม ฟิน สุดๆอ่ะแซลมอนต่อ ไปครับ คำโต
แซลมอนคำโตๆสั่งได้เรื่อยๆนะ กินไหวหรือเปล่า
ๆอืม ละมุนสุด
เดี๋ยวเรามาลองเซตซาซิมิของความสดกัน หมึก ทาโกะ
นี่อะไรเหรอ
ฮะ
คืออะไร
อ๋อคือปีกหอยปีกนก
หอยปีกนก
เหนียวเหนียวกรุบกรุบ แล้วคือเนี่ยเป็นทาโกะ รสร้านนี้ไม่เหนียว ปกติเขาเจอหอยปีกนกมันจะเหนียว อันนี้ไม่เหนียวนะ ใช่เลย อามาจิค่ะ
ดีนะ แต่แค่ออเดิร์ฟนะ
แซลมอนสีน่ากินมาก ชิ้นใหญ่ด้วยนะ สมราคานะ กิน ไม่ได้กินอย่างนี้มานานแล้ว มีแต่คนบอกว่าทูน่าอร่อยเนี่ยคือทูน่านะปลาทูน่า ลองดู
นี่ทูน่าเหรอสีแดงๆนะ
เนื้อมันแน่น ลองดู
อยากชิมเหมือนกัน
ก็
กินบ่อยเหมือนกันนะ
กินไม่ไหว อะไร ซุปมิโซะ
คล่องคอ
เซตทะเลมาแล้ว สั่งเนื้อสั่งอะไรมา พี่ยังไม่มาเลย จะอิ่มแล้ว รอพี่นานมาก นี่น่ากินไหม มาถึงแล้ว เกิดการสั่งอาหารเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไม่ได้กินข้าวเลยตัว พี่ใหญ่อ่ะ เอาละ
สั่งแหละ จัดเต็ม
ตีได้หรอ
<laughs> มาแล้ว อันนี้พี่สาวเราเองนะเจ้า สวยก่อ สวยเวอร์ เป็นดาราสาวสุดๆ นะ ไหนยิ้มให้ดู ยิ้มให้ดูหนึ่งที <laughs> อ่ะ ดากี้
ดาลี่อ่ะ
ดาลี่หนึ่ง ไปจับหน้าพี่ยอด อุ้ย แรงมาก
ครับ สด นี่แก เออเป็นอะไรมันปู แพงนะมันหมูเนี่ย โอ้ยเราเยอะกิน น่ากินนะเนี่ยวาซาบิด้วย จะได้นำทานอาบอ่ะ หมูอ่องก็ หมูอ่องก็ ก็คือหมูอ่องเหรอ
หอยนางรมค่ะ จะเปรี้ยวเกิน เปรี้ยว
มันเหมือนความหวาน
เปรี้ยว
เปรี้ยวไหม
อันนี้โลอย่างก็
โล
ฮาจิกะ
หัวใจ อย่างวะโฮตาเตะ
โฮตาเตะ อร่อย
อร่อย
ไม่ลองหา มันเป็นว่า
อร่อยจริง
อร่อย
มันเหมือนท่านก่อน เกมย่างชิ้นแต่ก่อน
เออแม่เออเหมือนเกมย่างจีนเลยเนาะ มาแล้วนะคะ อิ่มแล้วนะจ๊ะ ก็จะเป็นเมนู
ตบท้ายด้วยของหวาน
ตบท้ายด้วยของหวาน
ไอติม
ได้ยันดีอ่ะ
ไอติมแล้วอย่างอ่ะพานาคอตต้า อิ่มแล้ว อร่อยมากค่ะ
มันตลกเนาะต้องเต้แบบกินนานมากอ่ะ มันก็ลุ้นเนาะว่าน่าจะอู้อย่างเนาะแล้วก็บอกว่ามันก็ตักกินอย่างเนาะ
น่ากิน
ลอง
ก็รู้ว่าอร่อยหรอ
มันมีแบบกลิ่นแปลมๆนิดนึงอ่ะ
ก็ไม่รู้แล้วคืออย่างอ่ะ
เปรี้ยวมาก
เปรี้ยวเปรี้ยวแต่น้ำซอสแต่ลองจิ้มกันต่อเนื้อครีมมันดูก่อน
ปลาแรมปลาแรมคืออย่างวะ
ปลาแรมปลาแรม
เออมี
ปลาแรมแบบแปลกๆนึกออก
กิน ผักกับปืนเนี่ย ใช่
อร่อยแล้ว
อร่อยอร่อย
อันนี้เลิศอันนี้เลิศ อันนี้เลิศแล้ว
อร่อย
แต่เขาชอบไดฟูกุ กีวีมากกว่า น่าอร่อยครีมมัทฉะชาเขียว
เซล
ไอติม โอเควันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับของหวาน เดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยนะ
อันนี้ก็มีแขกรับเชิญ มีแขกรับเชิญแก่
มีแขกรับเชิญนะคะเกแก่ค่ะ
สาม
เดี๋ยวรอบหน้าเราจะไปกินจะพาไปเที่ยวไหนฝากติดตามกันด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยสวัสดีค่ะวันนี้ลาไปก่อน ไอเกแก่